อมชันตีแ cool ล้วกับคุณสมบัติของความเยือกเย็นเนี่ยนลมันเป็นสิ่งที่ถูกใจอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะเสียหาย ก็เป็นหัวข้อเนี่นะคะประสบการณ์ของความเยือกเย็นกับความสงบเนะาะซิสเตอร์เขาก็บอกว่าโอ้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉันคิดถึงอยู่แล้วเลยนะดีๆไอสิ่งเนี้ย and there's no emotion no expenditure of emotion So <coughs> that you can generally make good <coughs> decisions. <coughs> so um, there's, from last week, there, there were a <coughs> few <coughs> left each night. It was like something else <laughs> that I wanted to ask. <coughs> and, um, one of the things that, although perhaps we've always known it, but I've not really thought about it very much before. ฉันอาจจะไม่ได้คิดถึงมันมากนะก็คือการสอนทางจิตวิญญาณคำสอนหรือศาสนาอะไรอย่างอื่นตางเขาอาจจะพูดถึงเรื่องของจิตใจค่ะเช่นาที่ขาอะไรกันก็เือนกป็นความสงบของจิตใจเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงไม่ได้โฟกัสอยู่กัาเ่ขอาจจะพูดถึงเรื่องของจิตใจค่ะเช่นเวลาที่เขามีอะไรกันก็เหมือนกับเป็นความสงบของจิตใจเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงไม่ได้โฟกัสอยู่กับสติปัญญามากนักนะ ฉันก็คิดว่าคำสอนของบาบาเป็นสิ่งที่พิเศษสุดมากเนะดีเองก็จะรู้ดีกว่าตัวฉันในแง่ของศาสนาของฮินดูเนี่ยความต่างที่พวกเขามีกันอยู่ในศาสนานั้นสิ่งที่ฉันอยากจะรู้ก็คือว่าในตอนแรกที่ดีๆมาหาบาร์บาร์ faculties were the mind, the intellect, and some scars. <Masters> it, <flattened out> it wasn't there yeah right at the beginning. So historically, when did that uh, arise? And do you <konuş> remember being struck by it? Didi? Yes, yeah, it's actually right <out> that <out> when there is Ions, lessness, เมื่อมันมี e m o t i o เนาะม, <the mind. S 2> ม,มีความไม่สงบมีความทุก์เนี่ยนะคะทุกอย่างนั้นก็เชื่อมโยงกับจิตใจ So everyone talked ทุกคนก็เลยพูดถึงความสงบของจิตใจมากกว่าเพราะเขาอ่ะไม่ได้เห็นบทบาทของสติปัญญาเลยเนาะแต่พอบาปามาบาปาก็บอกว่าท่านมาให้ความรู้และเป็นความรู้นั่นแหเป็นเรื่องของสติปัญญาเป็นเหมือนกับคนที่จะมีพลังที่จะแยกแยะสติปัญญาเนี่ยมีพลังที่จะให้การเหตุให้เหตุให้ผลนะคะ the น c r i p t u r ี s คำพีส่วนใหญ่อะ่ะ s o u l r n g h t พวกเขาคิดว่า dont see mind as พว soul, t o ด t ่าพวกเขาไม่ได้มองดูว่าจิตใจเป็นส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณ all the scriptures t e n i l แล้วก็แน่นอนเลยนะเขาก็ไม่ได้คิดว่าสติปัญญาเป็นส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณด้วยพวกเขารู้สึกว่าจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ไม่ได้เป็นเหมือนกับองค์ประกอบของดวงวิญญาณเนี่ยเหตุนี้เองในการที่จะเข้าใจว่าจิตใจเองนั้นต้องคิดจิตใจต้องคิดในทางที่เป็นบวก อต้องมีคิดที่ต้องมีความสร้างสรรค์พวกเขาไม่ได้เห็นบทบาทนั้นของจิตใจ for แต่สำหรับเราแล้วความคิดที่บริสุทธิ์ความคิดที่สูงส่งความคิดของความปรารถนาดีทั้งหมดนั้นเป็นหน้าที่ของจิตใจก็จริงแต่จิตใจเองเป็นส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณซึ่ง ฉันจำได้ว่าถ like ้าเราบอกใครบางคนเขาก็จะพูดอ่ะโอ้จิตใจไม่บริสุทธิ์นะแต่มันไม่ใช่ดวงวิญญาณคือเขามองดูว่าจิตใจกับดวงวิญญาณมันแยกส่วนกันเนาะจิตใจอาจจะคิดไม่บริสุทธิ์แต่มันไม่เกี่ยวกับดวงวิญญาณเงี้ยเขาก็จะพูดกันแบบนั้นสติปัญญานั้นน่ะ อาจจะได้อะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่ดวงวิญญาณเขาคือไม่ได้มองดูว่าจิตใจกับดวงวิจิตใจกับสติปัญญาเป็นส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณเขามองดูว่าดวงวิญญาณนั้นบริสุทธิ์เสมอเป็นแสงและบาบาก็บอกว่าดวงวิญญาณจะทำงานได้ยังไงกันถ้าหากว่าไม่มีจิตใจกับสติปัญญา so it's not definitely very แน่นอนเลยเนาะมันก็ไม่ได้เป็นคอนเซปต์สามัญทั่วไปในตอนเริ่มต้นบางคนในทันทีเขาก็ตระหนักและเขาก็รู้สึกแล้วก็มีบางคนที่บางคงรู้สึกว่าไม่เนาะจิตใจมัแยกออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เคยศึกษาคัมภีร์บางอย่างมาพวกเขาก็จะใช้เวลานานกว่าค่ะ แต่ว่าคนธรรมดาทั่วไปอะที่ไม่ได้ศึกษาคมภีร์ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนักเขาก็จะยอมรับได้เลยในทันทีว่าใช่จิตใจกับสติเป็นยาสันสกาดเป็นส่วนหนึ่งของดวงวิญญาณแต่คนที่เรียนมาเยอะอ่านมาเยอะอะค่ะศึกษาเรื่องราวพวกนี้มาเยอะเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ยอมรับได้ในทันทีในแบบนั้นนะเขาต้องใช้เวลากว่าเขาจะยอมรับประเด็นนี้ได้เนาะนั้นเหมือนกับในมูลีวันเนี้ยมาถึงบอกลูกต้องลืมการศึกษาเล่าเรียนก่อนหน้านั้นมาลืมคำพีทั้งหมดที่ลูกเคยได้ยินมานะคะ แล้วก็ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะมาเป็นตัวขัดขวางของเราเองเนาะไม่ต้องคอยเปรียบเทียบก็ได้ว่าศาสนาเคยสอนมาแบบนี้แบบนี้บาบามาบอกแบบนี้เนี่ย <c oughs> ดีๆถึงบอกว่าใช่เนาะคนที่แบบคนธรรมดาสามัญทั่วไปไม่ได้ศึกษาอะไรมามากมายเขาจะยอมรับได้ง่ายดายกว่า o ั่นในความสำคัญตอนเนี้ยมันก็ให้ความสำคัญมากกว่ากับสติปัญญามากกว่าจิตใจใช่ไหมอ่ะใช่เนาะทั้ง3สิ่งต้องทำงานกับการและการแต่ส่วนหนึ่งของสติปัญญาเนน่ะก็เป็นอะไรบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ที่เคยถามมาก่อนว่าในจุดไหนในประวัติศาสตร์ที่การปรากฏขึ้นของความรู้ทำให้เกิดความกระจ่างกับในสามสิ่งเหล่านี้อาทิตย์ที่แล้วประวัตถึงสติปัญญาที่กว้างและเห็นไกล ผู้คนพูดถึงสติปัญญาที่ฉลาดบต่บาะเองก็ยังพูดถึงด้วยเหมือนกันสติปัญญาที่จะสามารถดูดซับเข้าถึงนะ But, but I'm wondering historically, when did that, because it's such an important, <coughs> <way to> <coughs> clear <coughs> <men, men, men, coughs> aspect yeah, yeah, like you know, when, when um, you would ask new people, for instance, you know, who um, <coughs> explain the faculties <coughs> of the soul, <coughs> and you say you only had to work on one of them. or work with one of these things, which one would it be? อ่ h ถ้าหากจะต้องทำงานเลือกมาหนึ่งอันเนาะในองค์ประกอบทั้ง3าเนี่ยจิตใจสติปัญญากับสติปัญญาเนี่ยจะเลือกทำงานกับอะไรดี a n นั่นใช่แลเราเคยได้ยินความรู้มันมีสติปัญญาเป็นเป็นองค์ประกอบหลักอ่ะ That's what h e Actually, this concept. จริงๆแล้วคอนเซปต์เนี้ย จากเท่าที่ฉันรู้อ่ะมันก็ชัดเจนมาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะในตอนต้นน่ะเขาไม่ให้บทเรียนเหมือนที่เราให้อย่างนี้หตอนที่ฉันมามันชัดเจนมากๆเลยเนาะแล้วถ้าหากมันมีความเข้าใจค่ะมันก็จะให้คำตอบกับจิตใจเหตุใดถึงไม่ควรทำ ทำไมถึงไม่คนคิดแล้วมันก็จะแบบว่าจิตใจเองมันอาจจะมีความคิดมากมายอ่ะแต่สติปัญญาที่มีความรู้ก็จะบอกอ่ะก็มันก็เป็นละครนะเธอจะเฝ้าแต่คิดถึงมันไปทําไมก็มเรื่องมันก็เป็นแบบเนี้ยเนาะประมาณอย่างนั้นเลยนะคะมันจะเฝ้าแต่คิดไปทําไมเนี่ยบอกกับจิตใจเนี่ย Work with mind the เมื่อต้องทำงานกับจิตใจดังนั้นเนี่ยเราทำการกระทำใช่ไหมสันสการก็ถูกสร้าง the in intellect ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงแรกที่เกิดเลยค่ะคือการเปลี่ยนแปลงกับสติปัญญาเหตุนี้เองเราถึงใช้คำว่า divine intellect นะคะหรือแม้กระทั่งกับเติร์ e ไอนาะตาที่3ก็ยังพูดถึงสติปัญญาเป็นการทำงานของสติปัญญาแต่ว่าในทฤษฎีอื่นอ่ะเขาก็ไม่ได้ให้ความสาคัญอะไรแบบนี้มากนะ i t นค all all mind you know, not of ใช่อะ without the the intellect being strengthened คุณรู้ไหมมือสติปัญญาถูกทำให้เข้มแข็งขึ้นนะคะในโยคะและกับความรู้เนี่ยไม่เสียงฟังยากแท้เนาะ And what was it? Baba said something today that was very interesting. And I wonder about it, um, it appeared in Hindi. And uh, people came up with different takes on it here. Um, and it was this thing of um, not to think evil, because you first think of something, And then you เนื้อมาบายถึงบอกวันนี้เป็นถพอ่อคาจากงูลีเมื่อวานค่ะอย่าได้คิดถึงสิ่งไหนที่มันเลวร้ายอย่าได้มีความคิดที่ไม่ดีอ่ะเพราะพอลูกเริ่มต้นคิดก่อนเนาะลูกก็จะพูดสิ่งนั้นออกไป And you then see แล้วลูกก็จะเห็นมันด้วยนะ พอเราคิดเนี่ยเราก็จะเห็นโดยทั่วไปเรามักจะคิดในทางตรงกันข้ามเพราะว่าเออเห็นน่ะเป็นเพราะฉันเห็นเนาะฉันก็เลยพูดถึงมันแต่บารบารพูดในทางตรงกันข้ามอ่ะเมื่อวานก็ไม่ทันได้ขยายความประเด็นนี้นะคะดีเลยเนาะซิสเตอร์เขาหยิบขึ้นมา พะอ่าพูดถึงประเด็นนี้ว่าลูกคิดไม่ดีก่อนลูกถึงพูดไม่ดีลูกก็เห็นมันด้วยนะทำไมบาถึงใช้ลำดับเป็นแบบนี้มันทั้งสองข้างเลยค่ะมันเป็นไปทั้งสองทางโดยพื้นฐานสิ่งที่บบบาพูดหืออะไรก็ตามที่ลูกเห็นจะมีผลต่อความคิดของลูกแป่ว่าอะไรก็ตามที่เราคิดแน่นอนเราพูดถึงมันแล้วเราก็จะเห็นมันด้วยเหมือนกัน สิ่งที่บาบาเชื่อมโยงจริงๆแล้วนก็คือกับความคิดและท t กอวัยวะเนี่ยทำงานค่ะเซนต e วัยวะมันทำงานเป็นไปผ่านความคิดฉันได้เห็นฉันพูดหรือฉันได้ยินทั้งหมดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องาเราคิดทุกการกระทำมันเกิดเลยเกิด So yeah. it, it could <coughs> be that <coughs> you think <coughs> of it and then you see it, or you think of it and then you hear it, or you think of it. You <coughs> speak of it. <coughs> <but> it seemed <coughs> to be like the three things. And, <coughs> um, you know, somebody told a story of, <coughs> of um, in essence, <coughs> <coughs> they had a very a bad experience on public transport. It was like a very violent scene. มันเหมือนกับแบบว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการเดินทางได้รถสาธารณะเขาก็เห็นฉากที่มันก้าวร้าวรุนแรงเขากำลังจะมาที่ศูนย์ฉากที่เห็นเนี่ยเขาก็บอกตัวเองนเป็นจุดแห่งแสงจุดแห่งแสงแล้วก็คงอย่างสงบแล้วก็มาถึงที่ศูนย์หลังจากจบจากที่ศูนย์ Why were you late? <laughs> um, so then she started to explain that <laughs> <and> even <laughs> though while <when laughs> she was in the middle of the scene. was that remembering she ตอนขณะที่อยู่ท่ามกลางไอฉากของความรุนแรงนั้นน่นะคะแต่เขาก็คิดถึงตัวเองว่าฉันเป็นดวงวิญญาณเนาะ e s t แทน s ี่ o t e n ล่าเร s ่ e ง i าวให้ฟังแลเร e ่มต้นเหอีกทีห h e ่งเนาะแล้วก็คำพูดก็ออกมาจากปากคือให้ที่ตอนอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็เคยบอกเดมชั้นเป็นดวงวิญญาณฉันเป็นดวงวิญญาณอาจจะเป็นฉากรถชนก็ได้นะคะ เฉพอครูกลับมาถามอ่ะเนาะว่าอ้าวทํไมวันนี้มาช้าก็เลยเริ่มต้นเล่าให้ฟังก็บอกขณะที่เริ่มต้นเล่าเนี่ยมันเหมือนเขาก็เห็นภาพนั้นอีกทีนึงอะแล้วพอเห็นภาพมันก็เลยเล่าได้เนาะแล้วคําพูดก็ออกมาจากปาก some little feeling i thought that ก็รู้สึกบางอย่างก็ปรากฏขึ้นด้วยเป็นเรื่องน่า <I 'm S 2> สนใจม,มากนะ like when the same d a knowing when to keep quiet เราก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะนิ่งเงียบนะคะ you create pictures in other people's minds with your words แลแม้กระทั่งกคำพูดของเราแล้วเขาก็จะเห็นในในตอนที่เราพูดอ่ะใช่มันเชื่อมโยงกันนะห่กเธอเห็นอะไรบางอย่างแล้วเราก็อาจจะพอเราคิดถึงมันนะคะเราก็จะคิดถึงมันไปในเวลาที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบวิธีการที่ต่างออกไปในขณะที่ฝนเริ่นสิ้นแ้ว จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเรากำลังทำงานทางจิตอยู่ก็คือแบบว่าถ้าอย่างในกรณีซิสเตอร์คนนี้ตอนนี้เขาเห็นฉากที่ไม่ดีหรืออยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันแย่เขาก็กำลังทำงานอยู่ข้างในด้วยกันเตือนเองฉันเป็นดวงวิญญาณฉันเป็นดวงวิญญาณเนาะเขาก็ได้รับการปกป้องบางส่วนจากสิ่งนั้นแต่พอตอนหลังได้คิดถึงเหตุการณ์นั้นแล้วก็พูดถึงมันเนี่ยนะคะ so good or it was so bad, you know? Right, i right. You thinking right. that. Yeah. yeah, but coming into words about it then, <laughs> you have to generate you the, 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 the images. images and, uh, and then other people go, oh, that's awful, that's terrible. <laughs> yeah. so, anyway, it was a beautiful morning today. You <laughs> had <it yesterday, laughs> we had it today and it was so, Beautiful, especially this thing of um, how the, the new world will be like a family. <inaudible> and yeah, <how inaudible> The two <inaudible> things in the present time that create that is love <inaudible> Stream up. การทำตาความรักแล้วก็สีมัดนะคะอ่าเนี่ยในบุรีเมื่อวานละค่ะบาบอกว่าสิ่งที่บาให้กับลูกคือความรักแล้วก็สีมัดเนาะมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้เป็นข้อบังคับนะที่เนี้ยแต่ at this time it's just บาบาส์ love and บาบาส์สีมัดเนาะบาบเนี่ยเป็นความรักกับสีมัดของบาบาสีมัดเองก็คล้ายๆกับกฎเกณฑ์เนาะ I even love is a law แม้กระทั่ความรักก็เป็นกฎเกณฑ์แต่เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นธรรมชาติค่ะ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 ค o ะค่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 ะคขอบ่ค่ะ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 ค่ o คค่ะ การบ้านของวันนี้นะคะให้ประสบการณ์ของความเยือกเย็นและความสงบให้ดวงวิญญาณใดก็ตามที่เข้ามาสู่สายใยกับลูกมีประสบการณ์ของความสงบและเยือกเย็นจากลูกในเวลาอันสัน้นเพื่อที่แต่ละคนนั้นจะร้องสรรเสริญในจิตใจของพวกเขาว่าเทวดานางฟ้าที่เราเข้ามามีสายใยด้วยเนี้ยคือใครกันในเวลาอันสั้นขอให้ ดวงวิญญาณที่เร่ร่อนที่สิ้นหวังนั้นน่ะสามารถที่จะเห็นวิธีการที่จะดับความกระหายที่พวกเขามีมาเป็นเวลาย,ยาวนานและได้เห็นจุดหมายปลายทางของพวกเขาด้วยสิ่งนี้รู้ได้ว่าเหล็กที่กำลังจะกลายไปเป็นทองคำในการอยู่ร่วมกันกับหินรองทองคำหรือหินที่เปลี่ยนเหล็กให้กลายเป็นทองได้ค่ะอมชันตี